อะไรมาอุดนะคะ ร่อง รูหนู อยู่ทุ่งนาก็คัดกัดกัดกัดนะ อ่ะ น้ำฝั่งนี้จะมีไอ้ ต้น กระถินนรงค์เยอะใช่ไหมไม่ใช่ยูคานะกระถินนรงค์นะ วัด ลุงกำลังหาที่ให้มันเต็มที่แล้วเพื่อนจะ หายากนะคะเขาหายใจยาก ไหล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 ลงไปขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ อันนี้รูหนูนะคะอะไรมาอุดนะคะ ร่อง รูหนู อยู่ทุ่งนาก็คัดกัดกัดกัดนะ อุดอยู่นะคะ จะดูดลงให้ได้เม็ดหนึ่งก่อน ไม่เยอะฝนก็น่าจะหมดแล้ว ขอบคุณที่ชมคลิปค่ะ ไม่ใช่ขาดค่ะไอ้รูหนูเจาะเนาะคุดไปคุดมาหน้าน้ำท่วมน้องเอ้ย ไม้มันจะท่วมเร็วยากนะคะเขาหายใจยาก ไหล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 ลงไปขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ ยากนะคะเขาหายใจยาก ไหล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 ลงไปขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ หน้าน้ำท่วมน้องเอ้ย ไม้มันจะท่วมเร็วที่มันจะทับถมตรงนี้ทำให้มันมีกลิ่น ปลาไม่ตายนะคะแต่ว่าเขาหายใจยาก น้ำฝั่งนี้จะมีไอ้ ต้น กระถินนรงค์เยอะใช่ไหมไม่ใช่ยูคานะกระถินนรงค์นะ วัด ยากนะคะเขาหายใจยาก ไหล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 ลงไปขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ ที่ต้องได้สำรวจตรวจตานะคะว่า คูน้ำ เบิ่งกดอยู่นะคะ จะดูดลงให้ได้เม็ดหนึ่งก่อน ไม่เยอะฝนก็น่าจะหมดแล้ว ขอบคุณที่ชมคลิปค่ะอยู่นะคะ จะดูดลงให้ได้เม็ดหนึ่งก่อน ไม่เยอะฝนก็น่าจะหมดแล้ว ขอบคุณที่ชมคลิปค่ะ น้ำฝั่งนี้จะมีไอ้ ต้น กระถินนรงค์เยอะใช่ไหมไม่ใช่ยูคานะกระถินนรงค์นะ วัด ไม่ใช่ขาดค่ะไอ้รูหนูเจาะเนาะคุดไปคุดมาหน้าน้ำท่วมน้องเอ้ย มามันจะท่วมเร็วเนี่ย สระเรา น้ำก็จะไหลจากบ่อนี้โดยที่ เอ่อไม่ต้องสูบไม่ต้องอะไรนะคะเพราะว่า มันขาดหน้าน้ำท่วมน้องเอ้ย มามันจะท่วมเร็วแท้ หาเจอตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะรูหนู ดูค่ะ กดอยู่นะคะ จะดูดลงให้ได้เม็ดหนึ่งก่อนนะคะ ไม่เยอะฝนก็น่าจะหมดแล้ว ขอบคุณที่ชมคลิปค่ะขอบคุณค่ะ บ้านไร่ชายทุ่งน้องควายก็ออกมากินหญ้าแล้ว วันนี้ตอนเช้าฝนไม่ได้ตกเหมือนเมื่อวานนี้นะคะ สภาพก็ยังดูมันจะทับถมอยู่นี่ทำให้มันมีกลิ่น ปลาไม่ตายนะคะแต่ว่าเขาหายใจยากขอบคุณค่ะ บ้านไร่ชายทุ่งน้องควายก็ออกมากินหญ้าแล้ว มันจะทับถมอยู่นี่ทำให้มันมีกลิ่น ปลาไม่ตายนะคะแต่ว่าเขาหายใจยากขอบคุณค่ะ บ้านไร่ชายทุ่งน้องควายก็ออกมากินหญ้าแล้ว วันนี้ตอนเช้าฝนไม่ได้ตกเหมือนเมื่อวานนี้นะคะ สภาพก็ยังดู อะไรมาอุดนะคะ ร่อง รูหนู อยู่ทุ่งนาก็คัดกัดกัดกัดนะ ขอบคุณที่ชมวิวนะคะ ชมวิวไปพร้อมกับเรา อืม อืม ค่ะขอบคุณค่ะ บ้านไร่ชายทุ่งน้องควายเขาออกมากินหญ้าแล้ว ขอบคุณที่ชมวิวนะคะ ชมวิวไปพร้อมกับเรา วันนี้ตอนเช้าฝนไม่ได้ตกเหมือนเมื่อวานนี้นะคะ สภาพก็ยังดู น้ำฝั่งนี้จะมีไอ้ ต้น กระถินนรงค์เยอะใช่ไหมคะไม่ใช่ยูคานะกระถินนรงค์นะ วัด ลุงกำลังหาที่ให้มันเต็มที่แล้วเพื่อนจะ หา ไม่ใช่ขาดค่ะไอ้รูหนูเจาะเนาะคุดไปคุดมาอะไรมาอุดนะคะ ร่อง รูหนู อยู่ทุ่งนาก็ขัดกัดกัดกัดนะ ค่ะเรา น้ำก็จะไหลจากบ่อนี้โดยที่ เอ่อไม่ต้องสูบไม่ต้องอะไรนะคะเพราะว่า มันขาดอยู่นะคะ จะดูดลงให้ได้เม็ดหนึ่งก่อน ไม่เยอะฝนก็น่าจะหมดแล้ว ขอบคุณที่ชมคลิปไข่มันจะทับถมตรงนี้ทำให้มันมีกลิ่น ปลาไม่ตายนะคะแต่ว่าเขาหายใจยาก อะไรมาอุดนะคะ ร่อง รูหนู อยู่ทุ่งนาก็ขัดกัดกัดกัดนะ ไม่ใช่ขาดค่ะไอ้รูหนูเจาะเนาะคุดไปคุดมา ลุงกำลังหาที่ให้มันเต็มที่แล้วเพื่อนจะ หาพี่น้องเออเดี๋ยว สายหน่อยลุงกับ นั่นเพื่อนก็สิมาป้านให้อยู่ อืมแพ้ หาเจอตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะรูหนู ดูค่ะ กดอยู่นะคะ จะดูดลงให้ได้เม็ดหนึ่งก่อน ไม่เยอะฝนก็น่าจะหมดแล้ว ขอบคุณที่ชมคลิปค่ะ ที่ต้องได้สำรวจตรวจตานะคะว่า คูน้ำ บนค่ะขอบคุณค่ะ บ้านไร่ชายทุ่งน้องควายเขาออกมากินหญ้าแล้ว ไอ้มันจะทับถมตรงนี้ทำให้มันมีกลิ่น ปลาไม่ตายนะคะแต่ว่าเขาหายใจยาก หาเจอตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะรูหนู ดูค่ะ ปลาก็ไหลสวยๆๆอยู่แถวนี้นะคะ นะคะ เพราะว่าพี่น้องเออเดี๋ยว สายหน่อยลุงกับ นั่นเพิ่งขึ้นสมาปานให้อยู่ อืมสระเรา น้ำก็จะไหลจากบ่อนี้โดยที่ เอ่อไม่ต้องสูบไม่ต้องอะไรนะคะเพราะว่า มันขาดอ่ะ น้ำฝั่งนี้จะมีไอ้ ต้น กระถินนรงค์เยอะใช่ไหมไม่ใช่ยูคานะกระถินนรงค์นะ วัด อืม อืม น่ะน้ำท่วมน้องเอ้ย อืม ไม้มันก็ท่วมเร็วแท้